Good morning นะ ลูกกินกล้วยเหรอ
ใช่เขากินกล้วยนึ่ง
กล้วยนึ่งเหรอคะ อันนี้กล้วยของโปเป้เนี่ยมันเน่าแล้วนะหลายวันมากแล้ว
คาง เหมือนแก้มจะแตก
ป้ามีกล้วยมาด้วย กล้วยมาฝากโปเป้กับ
เหมือนแบบ เหมือนหน้าแบบแก้มจะแตก
กับพี่เปานะ พี่เปา
อ่าดีมาก
แต่ของกล้วยของเป่าเป้เนี่ย เป็นเดือนละ ยังไม่เน่าเลย
ย่าเห็นโรงเรียน
อ๋อเป่าเป้เห็นกล้วยก็อยากจะกินใช่ไหม
ย่าเห็นโรงเรียนหนูไหม
เลย
แบคทีเรียแบคทีเรีย
โอ้ โหเนี่ยเห็นไหมมีเชื้อวัณโรคถ้าใครมีเชื้อวัณโรคก็จะไอ
ไอ ไอไม่อยู่
แล้วมันก็จะทำให้ปอดเราน่ะบาดเจ็บ
อย่า
บอกทำให้ปอดเรามีแผล ครับ
ปิด
อ่าลูกไม่ได้เป็นวัณโรคลูกแค่เป็นหวัด
ปะเป้ปะเป้
สอง
เดี๋ยวหนูให้พี่ใหม่ ปะเป้เลยมาหาพี่หน่อย
เขาป่วยครูให้
อ๋อเหรออ่ะ
ปะเป้เลยมาหาพี่หน่อย
อ๋อเหรออ่ะ
ปะเป้เลยมาหาพี่
พี่หน่อยเอามาหาพี่หน่อยแล้วมาหาพี่หน่อย
ห้องห้อง
ห้องห้องเลยเหรอ
ห้องห้องอ่ะ
อ๋อมีดูสิพี่ถ่ายรูปให้น่ะ อือ
ไหน
พี่พี่ดูหนูฉีกนะ
หือ
ฉีกคือแบงค่ะฉีกคือแบงพี่
น้องตัวใหญ่ลูกใคร
ลูกใครกัน
ก็เปิ้ลย่าหนูฉีกสวยไหม
สวยค่ะ
จ้ะตรงเลย
ตุมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่
ย่าย่าดูลูกปอบเป้ น่ารักไหม
น่ารักมากลูกไข่
เจ้านอนตัวใหญ่ลูก
ไข่
อย่าอย่ายิ้ม
ไข่กัน เนาะ
น้องตัวใหญ่ลูกใครน้องขอ ที่สามเป็นชีส
ไม่ต้องหรอกรูปเดียวพอชีส
สองลูกนะ ลูกนี้เป็น
จะได้ถ่ายไหมวัน นี้
I wanna eat cheese แล้วนี้แล้วก็ลูกที่สองเป็น I wanna I wanna cheese
โอเค
พูด
ชีส
แล้วก็ลูกที่สอง I wanna cheese
เป่าเป่าทั้งเป่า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 ทั้งหมดมันมีกี่รูปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหนึ่งรูป
หนึ่งร้อยอ่ะโอเค เอา
ไหนไหนขอดูหน่อยขอเช็คเช็คหรือยังคะช่าง
ป้ายายเตรียมอาบน้ำได้เลย
ไม่ได้กลับแล้วเนี่ย
คุณช่าง
Oh, good morning, good morning.
Good morning, señorita.
อือฮึ
Good morning, Rita.
Good morning, señorita.
Morning, Rita.
<laughs> หันมาหน่อยสิคะ ยิ้มสวยๆสักที
Morning, Rita.